คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอภาคบรรยายเพื่อที่จะทำให้คุณได้เห็นถึงการนำไฟล์ภาพต้นฉบับมาใช้กับ พรีเซ็ต ฟิล์มของ DozzDIY ให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด คุณจะต้องรู้อะไรบ้างหรือว่ามีข้อกำหนดใดๆบ้าง ที่ควรปฏิบัติเพื่อให้ผลลัพธ์นั้นออกมาตรงกับที่ภาพที่เรานำเสนอเอาไว้นะครับ การใช้งาน Preset ของ DozzDIY นั้นนะครับ ก็เริ่มมีบทความหรือมีสื่อต่างๆออกมา ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเจ็ด จวบจนปัจจุบันก็ผ่านมาได้ประมาณ ห้า ปีแล้วนะครับ ถึงวันที่กำลังบันทึกคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีคนโหลดไปแล้วใช้งานได้ไม่ดีเหมือนที่เรานำเสนอ เขาก็เกิดความสงสัยมา แล้วก็ถามมาทางข้อความผมนี่แหละว่าต้องทำอย่างไรจึงจะเหมือนกับภาพที่ผมทำนะครับ ดังนั้นการตอบทีละคนบ่อยครั้งเนี่ยมัน มัน มันจึงเกิดความคิดว่าผมควรจะทำคลิปในการสนับสนุนนะครับ สื่อหรือว่าผลิตภัณฑ์ดิจิตอลออกมาให้เป็นกิจจลักษณะเลยดีกว่านะครับ เอาละมีอะไรบ้างนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างให้คุณได้ทราบนะครับ เรื่องแรกนะครับ ให้คุณเข้าใจก่อนว่าการตกแต่งภาพถ่ายส่วนมากนั้น เป็นการดึงข้อมูลภาพให้ยืดขึ้น แล้วก็ตัดทอนข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ การถ่ายภาพให้อยู่ในรูปแบบของไฟล์ดิจิตอลนั้น มีข้อระบุการใช้งานอยู่สองแบบ ถ้าคุณถ่ายภาพเพื่อใช้งานเลยเนี่ย คุณก็ต้องบันทึกภาพให้สมจริงหรือให้ถูกต้องตามที่ตาคุณเห็นเลยในขณะนั้น กรณีนี้อาจจะเป็นช่างภาพที่รับงานเลย แต่ถ้าเป็นการถ่ายภาพเพื่อนำไปตกแต่งต่อครับ คุณจะต้องบันทึกนะครับ ให้มีข้อมูลบรรจุและมองเห็นอยู่ในไฟล์นั้นให้ได้มากที่สุด ดังที่ตัวอย่างที่ผมยกให้คุณเห็นในตอนนี้นะครับ ทางด้านซ้ายเป็นไฟล์ภาพต้นฉบับที่เหมาะสำหรับการนำมาใช้งาน Preset นะครับ และทางขวาเนี่ยอาจจะเป็นอาจจะนะครับ อาจจะก็คืออาจจะนำมากด Preset ใช้ก็ได้ หรือไม่เหมาะสมสำหรับการนำมากดใช้ Preset แล้ว หรือกดใช้แล้วจะได้ผลไม่ค่อยดี ขอให้ดูทางด้านซ้ายก่อนนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยมีข้อมูลบรรจุอยู่ ซึ่งสามารถอนุมานได้ว่าข้อมูลนั้นถูกเรียงเป็นลักษณะภูเขาตรงกลางนะครับ อาจจะเยื้องซ้ายเยื้องขวาก็ได้ ไม่ไม่ได้ต้องเคร่งครัดมากนัก ถ้าเป็นภูเขาที่เยื้องไปทางซ้ายอาจจะเป็นภาพในร่มหรือภาพในที่แสงน้อยนะครับ แต่ถ้าเยื้องไปทางขวาเนี่ยอาจจะเป็นภาพที่ถูกบันทึกให้มีการชดเชยแสงเพิ่มมากขึ้นก็ได้ แต่โดยรวมมันก็คือภูเขานูนนะครับ ส่วนภูเขานะครับที่เป็นทรงหัวกลับนะครับหรือว่าไอ้ U curve แบบเว้าลงเนี่ยนะฮะก็เป็นตัวอย่างของไฟล์ภาพที่กดใช้ preset แล้วนะครับเพราะว่า preset ที่ DozzDIY ขายโดยส่วนใหญ่เป็น preset ฟิล์มที่ ที่มีน้ำหนักแล้วก็สี ค่อนข้างเข้มข้นดังนั้นไฟล์ที่เราจะนำมาใช้ที่เปรียบเสมือนเป็นวัตถุดิบก่อนนำมาปรุงแต่งนะครับมันควรจะมีคุณภาพดีที่สุดก่อน นั่นหมายความว่าการที่คุณจะบันทึกไฟล์ภาพให้ได้ในขณะนั้นนะครับที่มีคุณภาพดีที่สุดนะครับ grain อ่ะ noise น้อยที่สุดเห็นไหมมันต้องมันต้องมีคุณภาพดีเม็ดสีอิ่มตัวมากที่สุดคุณก็ต้องมีความเข้าใจ เรื่องของหลักการถ่ายภาพพื้นฐานเอาจริงๆนะผมไม่ได้โยงมายังหลักสูตรนี้เพื่อให้คุณมาลงเรียนกับเรานะครับหลักสูตรของเรานะมีสอนก็จริงนะครับ แต่คุณศึกษาจากที่อื่น หรือเรียนจากหนังสืออะไรมากับใคร ก็ได้นะครับ ขอให้คุณเรียนรู้ตรงนั้นให้ดีเพราะ การตกแต่งภาพเนี่ยมันเป็นปลายทางแล้วนะครับ ถ้าคุณมีไฟล์ภาพต้นฉบับที่ไม่ดีแล้วคุณกดใช้ preset เนี่ย คุณจะเหนื่อยมากเลยกับการทำให้ภาพนั้นออกมา ได้ผลลัพธ์สวยงามดังที่คุณปรารถนาไว้ แต่ตรงข้ามถ้าคุณบันทึกภาพมาได้อย่างดีแล้วนะครับอย่างดีก็คือตรงตามเงื่อนไขที่ได้กล่าวไปดังข้างต้นนะครับ การกดใช้ preset หรือการตกแต่งแบบไม่ใช้ preset ก็ได้นะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ย ผลลัพธ์ยังไงก็ออกมาดีครับดังนั้นพื้นฐานสำคัญมากเลยนะครับ ทีนี้พูดถึง preset film ของ DozzDIY เราก็จะยกตัวอย่าง preset ตัวที่วางขายได้ล่าสุดนะครับของคลิปวิดีโอนี้ก็แล้วกันก็คือ Fujichrome Velvia ตัว ห้าสิบ เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีเลยที่ผมจะยกให้คุณเห็นว่า preset ตัวนี้นะครับมี contrast และสีที่รุนแรงมากครับ น่าจะมากที่สุดในซีรีส์ของ preset film เลยดังนั้น ถ้าภาพถ่ายของคุณ contrast แรงหรือสีแรงมาอยู่แล้วเนี่ยแล้วมากดใช้นะฮะ บอกได้คำเดียวว่าเละ <laughs> นะครับแต่ถ้าคุณจะใช้งานให้มันออกมาดีจริงๆเนี่ยคุณต้องเตรียมไฟล์ซึ่งการเตรียมไฟล์ให้มีสีที่ซีดที่สุดหรือ contrast ที่น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ยมันก็มีอยู่หลายกรณี หนึ่ง คือคุณต้องบันทึกภาพให้ได้ตรงตามเงื่อนไข สอง หรือคุณจะไปเปิดใช้โปรแกรม Lightroom Classic แล้วเลือกใช้โปรไฟล์ที่มีสีจืดๆก็ได้นะครับเพราะการถ่ายมาแบบ raw ไฟล์เนี่ยเราเลือกโปรไฟล์ ได้ภายหลังในแผงควบคุมโปรไฟล์เบราว์เซอร์นะครับเอาละนี่ก็เป็น สิ่งที่คุณควรรู้คร่าวๆก่อนจะกดใช้ preset จาก DozzDIY เชื่อแน่ว่า preset ของเราเนี่ยถ้าคุณบันทึกภาพมาอย่างดีจริงๆยังไงก็ตามนะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่จะกดใช้แล้วให้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีเพราะผมเองก็ออกแบบ preset มาหลายปีแล้วนะครับการออกแบบในช่วงหลังๆที่ผ่านมาผมจะเน้นไปที่ความยืดหยุ่นซึ่งพยายามที่จะไม่ยุ่งกับสเกลหลักนะครับเหตุผลก็คือผมจะเว้นช่องว่างให้คุณได้ทำการปรุงแต่งความคิดสร้างสรรค์ของคุณต่อดังนั้นสเกลง่ายๆเนี่ยผมแทบจะไม่ค่อยใช้ผมจะไปใช้ในการทำสีพวก curve หรือว่าพวก calibration พวกอะไรอย่างนั้นมากกว่าซึ่งคนส่วนมากที่ซื้อซื้อ preset ไปใช้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ preset จึงไม่ยุ่งกับสเกลหลักเท่าที่จะทำได้นะครับเอาละขอฝากไว้เท่านี้นะครับผม